เมนูเฮามื้อนี้พี่น้องสิต้มปลาค่อใหญ่จ้ะปลาตัวบักใหญ่กับสิอูเพี้ยพะนะพี่น้องมื้อนี้ส่ำนี้ก็พอแล้วสิอูเพี้ยมื้อนี้ปลาก็มักผักก็มัก
โอ้ยเนาะ ใส่รถ ที่ข่อยว่าสิมักแต่ผักข่อยดีเอาตอนมาให้ข่อยเด้อซั่นเด้
เนี่ยมัก กินดูหลายตัวนี้มันสิเบิดแล้ว
โอ้ย <laughs> บ่มันสิหอมกัน
ต้มปลาดู โอ้
เป็นเรื่องขมบ่
ขมขมได้ใจค่ะพี่น้องเว้ยพี่น้องบัดนี้
เรียบร้อยแล้วครับนี่ แนวใส่ง่ายเฮามื้อนี้ต้มปลาค่อใหญ่ใส่ผักกาดพร้อมอูเพียครับเชียงในเน้นๆ
สวัสดีตอนตี 4กว่าแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ แม่ตู่พาพี่พาน้องตื่นขึ้นมานึ่งข้าวแต่เช้า มื้อนี้นึ่งฟืนจ้ะ นึ่งเตาฟืน สิเอาถ่านใส่เวลาข้าวสุกแล้วก็สิเอาถ่านใส่แล้วก็สิจี่ข้าวจ้ามื้อนี้ จี่ข้าวไปทาน จี่ข้าว จี่ข้าวเขียบข้าวเขิบบ้านเฮาเอิ้นจ้ะ ข้าวสุกก่อนเดี๋ยวแม่ตู่สิพาจี่ข้าว แต่เช้าเลยมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน มาจี่ข้าวจี่ข้าวเขียบข้าวเขิบไปทานนำกันเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวข้าวสุกก่อนแม่ตู่สิพาจี่ข้าวไปทาน ข้าวสุกก็อายหวนๆแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิได้ส่ายแล้วแม่ตู่อยู่ผู้เดียวเพิ่นรุ่นบ่ทันตื่น เดี๋ยวแม่ตู่สิใส่ข้าวแล้วจี่ ข้าวทาไข่ เหลืองงามๆ ไปทานนำกันจ้ะ แม่ตู่ใส่ข้าวเรียบร้อยแล้วบัดนี้ใส่กล่อง ข้าวเหนียวงามๆเฮา เตรียมแนวสิมาจี่ข้าวนี่ไข่แม่ตู่ตีเอาตั้งแต่ไข่เหลืองเด้อจ้ะไข่ขาวบ่เอา กระเจีย แม่ตู่บ่ใส่น้ำอ้อยน้ำตาลสิใส่แต่เกลือ ทาไข่จ้ะนี่เตรียมไว้สิจี่ ทางนี้ก็ ถ่านก็กำลังหุง จี่ข้าวใส่ถ่านเด้อจ้ะนี่ ถ่านยุบจักหน่อยแม่ตู่ก็สิลงมือจี่ นี่ล่ะจ้ะ จี่ข้าวเรียบร้อยแล้วจี่ข้าวทาไข่ ใส่เกลือจ้ะลางคนเพิ่นก็ใส่น้ำอ้อยน้ำตาลแต่ว่าแม่ตู่ มักแบบนี้จ้ะมักเอาไปทานใส่เกลือโรยเกลือ นี่ข้าวเขียบข้าวเขิบบ้านเฮานั่นล่ะ แม่ตู่ซื้อสองรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นน้อย จี่เรียบร้อยแล้วจ้ะ แม่ตู่ก็สิไปเตรียมสิ่งเตรียมของอีกก่อนจ้ะยังบ่ทันครบ พี่น้องเตรียมของแล้วแล้วบัดนี้ อันนี้กันเทศแม่ตู่ นี่มีกล้วยเฮ็ดนี่หยังก็สิได้กล้วยๆง่ายๆจ้ะนี่ ซองปัจจัย ใส่ในชุดนี้จ้ะมาเด้อบัดนี้ไปเอาบุญ ถวายท่านข้าวจีนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้สุหม่องสุบ่อนละ
ดอกมะม่วงมันงามคักแท้พี่น้อง กำลังบาน ปีนี้มะม่วงดกคักดกแน่ แล้วเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
น้องไอ้กำลังหดผัก สิมาเก็บผักไปใส่อันต้มปลาน้ำจ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้
มาเก็บ
อัน ไม่ได้หดหลายมือพี่น้อง ได้อยากน้ำบุญอยู่ แม่น้องไอ้ก็เลยหดได้มื้อนี้
แม่น้องไอ้หดกันเด้อแม่ตู่สิเป็นผู้เก็บผักทางนี้
เก็บผัก
ผักแม่ตู่สิเอานะพิดว่าสิต้มใส่ปลา
กาดใส่ปลาพะนะประตู
เอาผักกาดนี่ล่ะ น้องไอ้หดใกล้สิแล้วแล้วแม่ตู่ก็ได้แล้วกำบักใหญ่นึงแล้วป้าบัดนี้
ป้าพิษสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ป้าพิษ
โอ้หลายอย่างอยู่
<laughs> หลายอย่างเต็มเลยที่เต็มเถียงนาเลย
เต็มเถียงนาได้มัน สวัสดีจ้า
นกแม่พี่น้อง
ต้มปลา
<laughs> นกอยู่ในห้างนี่แม่เอ้ย ห้องเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่ แม่มันเอาแนวกินมาให้ไปบุ มันว่า ต้มปลาติป้าพิษ
ต้มปลา
ต้มปลาค่อใหญ่พะนะพี่น้อง
ตำบักหุ่ง
เนื้อสิเฮ็ดจั่งไดกินนั่น
ก็ว่าสิ ย่างนี่ละ
ย่างเนื้อ เอาตั้งนี้ลุงหยุดเฮ็ดหยังลุงหยุดนี่
ต้มถั่วแปบซุป
โอ้ติดใจมื้อนั้นแม่นบ่
แม่น
ป้าพิษซุปให้กิน
แซ่บคัก
<laughs> แซ่บคัก มื้อนี้เฮาสิได้ซุปใส่หยังล่ะ ปลาย่าง
ปลาย่าง
ปลาย่างเฮามีบ่ พี่น้องต้มแปบอ่อนๆซุปให้น่ะ เมนูเฮามื้อนี้พี่น้องสิต้มปลาค่อใหญ่จ้ะปลาตัวบักใหญ่ กับสิอูเพี้ยพะนะพี่น้องมื้อนี้บ่กินลาบป้าพิษว่า เครื่องเฮากำลังเตรียมเครื่องไว้ โอ้
โอ้ได้กินมื้อนี้มีแต่แนวคักต้มนี่เนาะ
ต้มปลาค่อใหญ่พุ่นน่ะพี่น้อง
ตัวใดบ่ใหญ่บ่มาต้มเลยว่าติ
ป้าพิษแล้วว่ากินดิบก็เลยสิอูเพี้ยพะนะมื้อนี้
แต่ว่าก็ช่วงนี้เขาก็เจ้าก็
งดเด้อพี่น้อง
งดอยู่จะข้าวจะวางจะข้าวก่อนสถานการณ์ดีขึ้นก็สิเอาคือเก่าล่ะแนวแซ่บเนาะ คือว่าล่ะ
แซ่บ
ส้มกับหมู น้าพิษในยุทธเพิ่นก็บ่กินดิบมื้อนี้พอดีกับนี่เนาะสถานการณ์บ่ค่อยดีก็เลยต้อง กินสุกไว้ก่อน
โดนเราพี่น้องบ่กล้า
ปลาค่อใหญ่ต้ม
อะไรเฮา ต้มปลาค่อใหญ่ กับสิโอเพีย
อูเพี้ย โอ้ตับต่อย่างดีตัว
นี่น้อยสิหั่น
เป็นตะหวานครับ ผู้มักว่า
หวานก็งดไปก่อนไปก่อน
งดไว้ก่อนงดไว้ก่อนเอาแม่น้องไอ้หั่น
น้อง งดไปก่อน หั่น
ลงมือเฮ็ด
น้องห่อนไปเก็บผักเขาก็มาเลยถอดไปข้าวก่อน
โอ้ย
เอา
ถ้าอยู่ช่วงนี้มื้อสองมื้อมานี่ก็เริ่มอากาศอุ่นขึ้นเนาะ
จาน
ว่างหันก็โอ้
คือจังเอาบักพริกดิบมาอยู่ทาง
ว่ามันคักไปได้ทั้ง หนาวเย็น แต่ว่าค่อนที่แจ้งมันเป็นหมอกอยู่เด้มื้อเช้านี่ หมอกย่อยหางลิ้นอยู่
อาวันเฮาถือถุงบักพริกดิบมาวันเจ็บ
แต่ว่าก็ห่อนขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง
เอา จัดแต่ง เครื่องปรุงเครื่องแต่งมันครบๆแล้วเริ่มตัวเฮา เนี่ยมันงาม
เนี่ยงามพี่น้อง
ขันส้มก็สิแซ่บอยู่นั่นล่ะแต่ว่าช่วงนี้คือว่าเนาะ
บ่ทันได้กินดิบพี่น้อง
ดูแก้วขมๆมึงเด้เนาะ คักขึ้นแล้ว
เดี๋ยวกันได้หามีดกัน
เอา
หั่นอูเพียพี่น้อง
ตัวนี้เนี่ยสีเปลือไปดีว่าติ หั่นตัดเส้น
โอ้เฮ็ดตอนอันใหญ่ๆนั่นจักหน่อยจังอัน โอ้
เต็มปากเต็มคำว่าติ
มีดถ้าบ่เข้าเต็น
เอาแม่น้อง
<laughs>
ไอ้หั่นจะข้าวกัน เอาแม่น้องไอ้หั่นกันหั่นพอสมควรพอดอกตี้เนาะ
เดี๋ยวไปบักพริกจะข้าง
หลายปานใด
แม่นพอสมควรครับแต่เคียงในมันก็บ่แม่นน้อยๆเนาะ
ตับนำตัว ได้ตับนำติ
ตับมันหวาน
ตับหวานพี่น้อง
สากกระเบือ
ว่าบ่เชื่อข้อยซิมมึงก็ได้ว่าติ
ซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง
ติ
<laughs> บ่ซิมดอก
ก็บ่ไปซั่นล่ะ เอา เดี๋ยวหั่นนี่นี่เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นต้มปลากันบัดนี้
ไป
พริกเมื่อกี้ใส่ต้มปลา
ต้มปลาหอมๆ
แม่น บรรยากาศมันโอ้ยจังซี่ไคแน่เนาะ
โอ้แม่น
คือว่าสิอาบน้ำก็อาบยามใดก็พออาบได้เด้อกัน ว่าต้องอาศัย อาบน้ำอุ่นหรือว่าผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
คนหนุ่มก็บางเที่ยก็
เราแต่อาบตะเวนพุ่นล่ะ
แม่น
ผมยังอาบตะเที่ยงพุ่นเนี่ย
จังพออาบได้เนาะ
เออ
ถ้าเข้าเดียว
ว่าค่ำมานี่ก็เย็นคัก
กรุงเทพหนาวบ่ล่ะหึ
มามื้อแรกผมว่านึกว่านอนในตู้เย็นซะดอก
<laughs> คือเย็นคักเด้อติ
คักก็ติ
อากาศโล่งแท้เนาะว่าติ
กรุงเทพก็ว่าหนาวอยู่เลยตอนเนี้ย
โอ้
ช่วงนี้ มันเอาที่ลงไปจากบ้านเฮาพี่แหละ
ความหนาว
แม่น
มันส่งแดดขึ้นมาเนาะ
มันสิแผ่ลงไปแล้วก็สิหายไป
มันส่งแดดขึ้นมาหาทางบ้านเฮาทางอีสาน
เกลือกัน
มันเอาหนาวลงไปสลับกันไปแต่ว่าบ่ต้องสลับฝุ่นมาเด้อทางกรุงเทพกรุงไทยก็ได้
โอ้ยอมเลยอ่ะ
แม่นๆฝุ่นไหล
ฝุ่นหลายครับ
ฝุ่นละอองไหลซุมื้อนี้
อันตรายครับ
เผาป่าเผาหยังก็เพิ่นก็บ่ให้เผาเนาะ เอามื้อเช้านี่ข้อยก็ไปเอาเก้าอี้ไปส่งลงพ่อใหญ่เพิ่นว่าหมู่น้องนุ่งอยู่พุ่นละลงงานน้ำของเจ้อ้อยเสียมีที่เพิ่นว่าโอ้เบิ่งประจำเด้อว่าซั่นเอาขอบใจหลายๆเด้ออีหล่าขอบคุณ FC สุหมองสุว่าล่ะครับบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลที่เข้ามาชมหรือว่ามาติดตามอิสานบ้านดงน้อย
หอมผัก
เอ้าน้ำเดือดแล้วไป
จั่งซี้แล้ว
ถือว่าโอเคแล้วนี่ขึ้นตามหมดแล้ว
เร่งไฟ เอาใส่แล้วเด้อพี่น้องเครื่องข่าหอมแดง ตะไคร้ เนี่ยลงไปแล้วมันจะได้ส้มๆ
ไปลอยแน่บ่จี
ให้มันเปื่อยๆของเครื่อง
เอา
ปลาลงก่อนเปียง
ลงไปลอยก็ได้สิหอม
ใส่บักพริกเลยพี่น้อง ตามพ่อบุบๆหอมๆที่มันหอม
พริกจี้ใหม่ๆหอมๆ ปลาลงตัวห้องน้ำฝนลวงๆแล้ว
ปลาก็ได้เครื่องปรุง
โอ้ยสุดยอดเลยน้ำเดือดครับ
รสจักหน่อยก่อนพี่น้องปรุงก่อนมัน
บ่แถมตัว
บ่ทันแถม
<laughs> บ่มักแถมคือแม่นไก่กับแม่นไผเด้
น้ำปลาลงน้ำเอาเครื่องลงก่อนจังเอาปลาลงเพิ่นสิได้นัว
สูตรไผสูตรมันในการเฮ็ดแนวกินนี่เนาะ
นี่แถม
การต้มปลา
เนี่ย
สูตรบ่ตายตัวครับ
มันจะได้เข้าเครื่อง ปลาลง เดือดเอาปลาลง
แบบว่อนเฮา
เอ้ยผมดู
นกเนี่ยนกกระจิบ
ลวงน้ำเพิ่น
ฮะ
สุดยอดครับรอปลาข้าวเดียว
โอ้น้ำเดือดๆแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวปลาเขาใหญ่
ปลาค่อใหญ่มันเป็นตอนใหญ่ไหมพี่น้อง เอาคอยลงกับย่านน้ำข้าวมันเนาะ เอ๊บเอ๊บ
โอ้ยครับเป็นหยัง
พี่น้อง
เอาตัวใหญ่ๆเป่งๆ
ไฟขึ้นพี่น้องมา
พี่น้องบัดนี้
โอ้ยเนาะ
ส่ำนี้ก็พอแล้ว เอาสิอูเพียบัดนี้
บ่สิลักซิมดอกแม่ตัวจะซิมเด้อพุ่นน่ะ
<laughs> พักไว้ก่อนพะนะพี่น้อง
เออ เอา
พักไว้เพียลงไป
เพียเน้นๆ
เนี่ย เอาขมลงไปน้ำบ่
เอาลงละ
เอาหมดเลยเป็นบ่
ดีแม่น
ของแท้
เดี๋ยวผักกาด
บัดนี้
เอาขมตายบ่เลี้ยงมื้อนี้
<laughs> ขมตายบ่เลี้ยงพี่น้อง
แต่เอาอูเพียหรือว่าเป็นก้อยซอยแซ่ก็ได้ต้องมันขมรสชาติจี๊ดจ๊าดนี่ล่ะมันยังแซ่บ
เครื่อง
เนื้อนี่บ่คือแนวอื่น
แห้ง แดง
แต่ว่าเฉพาะสายซี้นหรือว่าผู้เพิ่นมักซี้นมักเนื้อเนาะ
ลงไป ใส่ละตะไคร้ลงน้ำพี่น้อง
อูเพียเนี่ยมันได้กินขมๆยามเราไปซื้อเพิ่นนี่เบ้ยว่ามัน
คักเป็นหยังละ
เที่ยวปั่นทางไปนาพุ่นแหล้ว
เอาสิใส่ ใบยี่หร่าบ้านเฮาเอิ้นผักอีตู่ใหญ่พี่น้องนี่ใบยี่หร่า หมูใส่กันไปบัดนี้
ยี่หร่ายี่หร่าเนาะไป เอาทางนี้ฝนลวงผักกาดโอ้
ใส่หลายโดด มักผัก ปลาก็มักผักก็มัก
ใส่รถ เตี้ยข่อยว่าสิมักแต่ผักข่อยสิเอาตอนมาให้ข่อยเด้อซั่นเด้
เนี่ยมัก มักทุกอย่าง
ยังแซ่บเนาะ
ใส่มันเข้าไปเดี๋ยวมันก็ยุบเอง พอแล้ว
หมอจะลืมตัว
ปวดบัวเป็นตาแซ่บคักแท้เอา
ใส่ผักอีตูไทยลงไป
อีตูไทยของแท้
นี่แหละของแท้เนี่ย สิหอมแซ่บนำตัวนี้ล่ะมันคือน้อยแท้
ลงไป
กินดูไหลต้นนี้มันหมดมันสิเบิดแล้ว
ไว้ <laughs> บ่มันสิหอมอัน
ต้มปลาดูพี่น้อง
รสชาติมันสิหอมได้เองเด้หน่อยก็ได้
ต้มปลาดูไหล
มันเป็นอัน
อัน
ไทยของแท้
ข้อยเฮ็ดนี่ข้อยสิโบะลงหลายเด้ต้
ต้มปลาดูไหลมันสิเบิด
<laughs>
นเนี่ย
ฮะ
เพราะว่า
โอ้ มีต้นเดียวมันงามอยู่เด้แต่ว่ามันปงน้ำบ่ทัน
มันสิแซ่บ มันหอมแล้วก็เผ็ดร้อนพร้อม
สิได้ไปขึ้นทางหน้าไฟติขอนี้ย่อมมาปลูกเอง
เออ
ปงน้ำบ่ทัน
มาปลูกไว้อ้อมรั้วโลด
ของแท้แซ่บ
กินดูไหล ไปแซ่บแล้วล่ะ
อะพอแล้ว
ปง
อ้าวบัดนี้พดบัวๆแล้วเป็นตาแซ่บแล้วนายยุทธปงไปบัดนี้ จับดีๆเด้อ
เทมันต้นก็ปลงไป
นะ ไป
มันคง
<laughs> นายยุทธเป็นผู้ปง
มันคงมาตั้งปง
นี่ตั้งนี่
ตั้งนี่แม่น้องไอ้ก็สิเอาอัน
อูเพียจ้ะ
โอเปียลงมา
เนี่ย มาอูเพียนับกันพี่น้องบัดนี้
น้องไอ้สิปรุง
พี่น้องน้ำปลาลงไป บัดนี้ มาอูเพีย ชูรสจ้ะ น้ำปลา เด็กปลาพอหน่อยช่วยเดิมใส่จัก ทักพี่กันนะพี่น้อง อีกจักหน่อย
นี่ผม
จานบะนัว เติมลงไป
ใส่ลงไปแนวได้มันแซ่บ
ใส่ลง
โอ้ยเนาะ
คั่วให้มันเข้าเครื่องจักหน่อยพี่น้องอันนี้ เครื่องหอมๆ
คักเป็นหยังจังซี่
สุกกระแสบคือกันพี่น้อง ปลอดภัยพร้อมมันว่า <laughs> แซ่บปลอดภัย
ดิบก็ปลอดภัยคือเก่า มักไผมัน
เดี๋ยวช่วงนี้บ่ปลอดภัยแล้วพี่น้อง
แม่น
พิษสุนัขบ้าเพิ่นนะเพิ่นว่า กินเนื้อดิบ โอ้
แบบตักเลย
แซ่บแล้วพี่น้องบัดนี้ แซ่บแล้วขอซิมมันก่อน
หอมเพียหอมดีห่วยๆ เป็นเรื่องขมบ่
ขมขมได้ใจค่ะพี่น้องเว้ยสุดเท่านั้นเลย บัดนี้
โอ้มันเป็นบ่เป็นตาแซ่บใช่ไหมน้องไอ้ที่ว่าไอ้น้องพูดมาขมก็มีรุ่นเนาะ
ผู้มักขมพี่น้องเอาหอมลงไป
เอ้ย
บัดนี้ ผู้มักหอมก็ เอาใบยี่หร่า หรือว่าผักอีตูใหญ่บ้านเฮาเอิ้นพี่น้อง
แต่กี้
บ้านเพิ่นก็สิเอิ้นใบยี่หร่า
เฮ็ดได้กินบ่ได้อั่นข้อยก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าอั่น ไปพักอีตูใหญ่มาอูใส่แน่นที่รุ่นเพิ่นว่าจังซี้แต่มาอยู่ใหม่แม่นหยังเนาะผักอีตูใหญ่นี่เนาะ
<laughs> นี่ล่ะผักอีตู่ใหญ่
บัดนี้เอามากินโอ้แซ่บอยู่เด้
หอมคักเด้พี่น้อง ใส่ใบยี่หร่าเข้าไป โอ้ซี้นนี่ต้องขาดบ่ได้ ผักอีตู่ใหญ่เพิ่นเอิ้น
ส่วนภาคกลางเพิ่นแต่กี้เฮาเฮ็ด ขัวนกขัวหนูเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นว่าแก้คาวนี่คือยี่หร่านี่ล่ะสุดยอด บ่เคยบ่ได้มาบ่ได้มาเฮ็ดกินโอ้ยแซ่บอีหลีตั่วคือเพิ่นว่าอีหลีตั่วว่าซั่น
สุดถนัด เอาใส่แต่
คือว่านี่
มันโอ้ซี้นใส่แต่พวกจั่งซี้เนาะส่วนมากอันใบยี่หร่านี่เรา
แม่น แม่น แม่น
กินอยู่แต่ว่ายามกินซี้นกินหยังพี่น้อง
การก็คือ ไป แซ่บแล้วก็ปรุง
นิดหน่อย พอแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ผักยุบแล้ว
ไป
โอ้
บ่พอก็
อ้าวพี่น้องฮ้อนตัวบัดนี้
บ่พอก็สิพออยู่ก็สิกินแล้วส่งหิวข้าวขึ้นมาทันทีทันควรแล้วเด้เพิ่นว่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ไปบัดนี้เฮา
พี่น้องบัดนี้ หอมคักหอมแน่
สิกินเพียกินเบียร์วันสิคักอยู่แล้วขมๆนี่
อ๋อ คักเป็นหยัง
ไปบัดนี้ตักต้มปลาต่อเฮา ต้มปลาโอ้ใส่ปลาค่อใหญ่
บอกประตูเอาพริกไปเด็ดให้ 2-3หน่วยไปทาง
โอ้ฮ้อนเด้อแม่ตู้เอ้ย
เป็นตาแซ่บคักเดะเนาะ
โอ้ก็แซ่บเท่านี้แล้วต้มปลาค่อใหญ่ใส่ผักกาดนี่
นั่นไปใส่เมื่อคืนนี่ขาดยังไงเข้าไปใส่
ครับ
ยัง
เรียบร้อยแล้วครับนี่ แนวใส่ง่ายเฮามื้อนี้ต้มปลาค่อใหญ่ใส่ผักกาด พร้อมอูเพียครับเคียงในเน้นๆขมแปะไตเพิ่นว่า แจ่วก็มีเด้อมื้อนี้แจ่วกินกับต้มปลา ซุปแปบครับพร้อมตำหุ่งต้มไก่ โอ้หลายครับ มาเด้อ FC สุหมองสุบ่แล้วครับมากินข้าวง่ายน้ำหมู่วัยรุ่นมื้อนี้แซ่บๆตอนเช้า เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ง่าย ต้มปลาค่อใหญ่ พร้อม อูเพียครับนี่ ผมไตบ่เลียง แก้วกับต้มปลาว่ามันคักอยู่เด้ เด้อพี่น้องทางนี้มันซุปบักแปบครับ พร้อมตำหุ่งแกงไก่ มากินของง่ายน้ำหมู่พี่รุ่นแซ่บๆน้ำกันครับ ที่มึงดู
สิเบิ่งแล้วพี่น้อง
มันว่า
ปาด ปลาค่อใหญ่ เป็นตาแซ่บคักแท้ ฮ้อนบ่
ฮ้อนแล้วน้องปรุงใหม่ๆอยู่
แซ่บคักจ้ะเนื้อปลาหวานๆมาพี่น้องมากินนำกันบัดนี้
ฮะ ว้าย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวได้หลายอันหลายอย่าง
มันมาแต่ไหนละแมงวันนี่ก็ได้ จับอูคือสิ่นได้เพียงน้องๆมาเด้อพี่น้องที่สมองสมบัติแล้วครับ
อยาก
กินง่ายน้ำมูกวัยรุ่นโอ้ยตัวเนี้ยมันสิคัก เราอยู่ว่า
แต่ว่าสิกินหยังแหน่
คือว่าผมแพ้ตายแต่เป็นเรื่อง
<laughs> แต่แนวแซ่บๆโอ้เพี้ยก็แซ่บ
ขมคัก
เป็นไง
อืม
<laughs> แซ่บก็สุกแซ่บก็ดิบบ้าง
ต้มปลา ต้มปลากระแซ่บ
ผมได้ใจดีบ่เนาะ
ผมดี สุดยอดเลย
ตู้บักแปบ
กินบางด้อตำบักหุ่งเป็นได
น้ำมันก็แซ่บ <laughs> สิกินหยังแหน่พี่น้องคือบักแปบก็แซ่บเนาะกินให้มันครบเด้อย่างบัดนี้ สมลุงหยุดว่าสิเหมาอัน10ล้ออีกบ่
ครบจนบ่เนาะ
ถึงลอตเตอรี่มื้อใดเหมา10ล้อมามื้อนั้นพะนะพี่น้อง
งวดที่แล้วก็เหมาคือกัน
คนอยู่ไทยเมาลงไป
งวดนี้สิได้เหมาบ่ ได้เหมาขึ้นมาอย่าใส่ได้เหมาลงไป
เข้ากันเนาะ
อืม
สดน้ำเลยนะเนี่ยสดน้ำเลยนะ
เหมาลงไปกับเหมาไปเที่ยวซั่นดอก
เหมาไปทางนี้ไปเที่ยวจ้ะ พาไปเที่ยวทะเล
พาไปเที่ยวทะเลเลย
โอ้ย
สูตรเนี่ยลงรุ่น
หืม
สูตรนี้ละ
เนาะ
โอ้สุดยอดเลย
ขมดีแต่
ได้ใจเขาอีหลีบ่เนาะ นี่จังว่าคันสูตรนี้ คันร้านไหนเขายังว่าไปซื้อขายพอนี่โอ้ยเนาะเที่ยวปันทางไปหน้าแบบนี้
เอา กันร้านไหนแซ่บนี่อยู่ไกลปานใดเราก็ไปกินเด้
แม่น
ลูกค้า
สมัยนี้เพิ่น ถึงกันแล้ว เลยกินกับบอกต่อทั้งโซเชียล
ว่าถ้าเฮ็ดบ่แซ่บอยู่ไกลส่ำใดก็ ไกลไปไกลมาซื่อ
จักสิกินอันใดก่อนเนาะบัดนี้
คือลุงหยุดกับป้าปิดนั่นล่ะอยู่ไกลปานใดก็มาเห็นบ่ <laughs> สู่ที่สารพนมไม้แซ่บ อยู่ไกลปานใดก็ได้มา
เขาก็แซ่บบรรยากาศก็ดี บ้านเฮาอีก
บ่มีฝุ่นพร้อม
มีความสุขพร้อม
อยู่กับผม
หาพี่หาน้อง <laughs> หาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องโอ้
แม่นบ่ลุงหยุด <laughs> อยากมาอยู่ หมู่อยู่พี่ก็คิดฮอดคือกันล่ะ
เบิดตอนนั้นเลย
คิดฮอดหมู่อยู่กรุงเทพคือกันล่ะ
พ่อแม่ก็เที่ยวมาหาพ่อแม่
กินหยังแซ่บก็คิดฮอดคือกันล่ะพี่น้อง
แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นไปเอาบุญอยู่บนเหนือ
<laughs> คิดฮอดพ่อแม่เด้อพ่อแม่ข้าบุญอยู่
กำลังฟังเทศน์อยู่ในช่วง
สิไปฟังเทศน์อยู่คือกันล่ะ
โอ้มื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องต้มปลาอูเพี้ยโอ้ตำบักหุ่งปลาผิดก็แซ่บ
แซ่บ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
จ้า
สวัสดีครับ
ดีจ้า